ก้อนนี้คล้ายกับพระแก้วมรกตมากเลย
สีขององค์ท่านจะมีความเขียวอมเหลืองนะ เขียวอมเหลืองไหมฮะพี่ลองสังเกตดู หรือพี่เห็นเป็นเขียวอมฟ้า สีเขียวอมเหลือง
นะครับพี่ๆเขียวเข้มแบบนี้นะ แล้วก็มีแบบอมเหลืองๆในเนื้อนะครับ
哎
เนื้อพระแก้ว
什么那是这个好
เนี่ย
啊，对对，
หยกพระแก้วครับเนื้อ
这是你那个佛像，那个，啊，耶耶耶耶耶耶，我，no 石头 no bird，这石头是好的，这个跟你这个一样，但是这是好的，它这里没有棉絮。
นี่ อันนี้
对对对，你看，这个还轻一点。上次那个深层的这个，是不是？对对，这个就是他要的，就是这种，就是，对对对，
喂，
哎喂喂喂喂，耶，
ดีนะดีนะ
对对对，比你们那个好得多。明天这两块切出来给你看，这个比你的好 good。这个就是你手机那个啊，这个不是啊，这个也不是哈，
ใช่อันนี้ออก พวกนี้ไม่ใช่
对不对？这个也不是啊，这个就是。
อยากจะบอกว่า Jadeforyou นะครับเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับที่นำหยกเนฟไฟรต์จากเหอเถียนนะครับเรื่องราวของหยกเนฟไฟรต์นะครับจากประเทศจีนนะมาให้ชาวไทยทุกท่านได้เข้าใจและรู้จักกันนะครับ ก้อนนี้ happy มากเลยก้อนนี้ผมว่า ผมจะเอากลับนะ